สวัสดีครับกับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ วันนี้มาดู อันนี้รื้อเช็ค อันนี้ผมทำไปนะคันนี้53 53 54 54 54ล่างเดิมนะครับวาล์วเดิมนะครับ อันนี้รื้อเช็คทุกอย่างทุกจุดนะครับว่า ตั้งแต่ทำไปมีอะไรสึกหรอหรือว่ามีอะไรเสียหายบ้างนะครับ เนี่ยพวกข้อเหวี่ยงอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็พวกชุดโซ่ราวลิ้นชุดเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ทำไปได้โอ้ น่าจะประมาณ 3-4 เดือนได้แล้วนะครับ 3-4 เดือนก็ถือว่าเยอะอยู่นะสำหรับรถซิ่ง ใช้งานคันนี้ใช้งานทุกวันครับ พนักงานเซเว่น ออก <laughs> ใช้งานขับทุกวันจริงๆนะคันนี้ ใช้งานไม่ได้หยุดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูส่วนของพวก ชุดละท่อนล่างก่อนนะครับ อันนี้ท่อนตรงนะครับนี่ ก็สังเกตได้ว่านี่ครับ บ่าเริ่มหลวม แต่ก็นิดเดียวนิดเดียว ก็ ยังพอใช้งานได้นะครับ บ่า ของผมหลวมกว่านี้ <laughs> ก็ยังใช้อยู่ ข้อเสียก็ทำให้ข้อเหวี่ยงผิดเพี้ยนได้นะครับ นี่ โซ่ราวลิ้นก็ โซ่ราวลิ้นเริ่มตายนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ก็ทำการเปลี่ยนนะครับ นี่ ก็ท่อนล่างไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ข้อเหวี่ยงก็ก้านก็ ยังแน่นอยู่นะครับ อันนี้ยังไม่เคยผ่าเลยนะเครื่องตัวนี้ เป็นเดิมๆเลยนะครับท่อนล่างเดิมศูนย์ 2018 ครับตัวนี้ ก็หลายปีอยู่นะ นี่ แล้วก็ชุดเสื้อลูกนะครับ อุ้ยแน่นเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับ ใส่คลิปนะครับ นี่ อันนี้เป็นรอยแบบตามการใช้งานนะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ดูเสื้อกันบ้างนะครับ นี่ เสื้อก็ใสๆเลยครับ นะ ใช้งานมา ค่อนข้างที่จะนานอันนี้เป็น พวก เสื้อลูกแบบธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับของงานตลาดนะ ไม่ใช่งานแบรนด์ไม่ใช่งานอะไรลูกก็ลูกแบบตลาดทั่วไปเลยนะครับ ลูกแบบ อย่างถูกอะประมาณชุดนี้ก็ประมาณ500-600นะครับเสื้อลูก ก็ ถูกนะครับ งานถูกงานตลาดทั่วไปก็ ใช้มาก็ยังไม่มีปัญหา แต่ปัญหาที่เจอพวกกับพวกเสื้อลูกเนี่ยเสื้อลูกนี้นะครับ <laughs> พูดผิดขออภัยนะ ปัญหาที่เจอบ่อยกับพวกเสื้อลูกนี้ก็คือคว้านไม่ตรงครับ คว้านมาแบบ ไม่บางทีก็ไม่กลมบางทีก็ คือคว้านมาแบบไม่ได้ศูนย์บ้างอะไรบ้างนะครับ คว้านมาฟิตเกินหลวมเกินบ้างก็มีนะครับ ก็ ถ้าเจอได้อันดีก็ดีไป แต่ก็แล้วแต่เจ้าของรถนะ แต่ที่ผมแนะนำก็จะเป็นพวกลูก ลูกอย่างแบบลูกพวกแบรนด์หน่อยนะครับ ก็ไม่เอ่ยชื่อดีกว่าพวกเอ่ยชื่อไปเลยนะครับพอที่ใช้ก็เป็นลูกพวก A ลูก R นะครับ LHK นะครับ ราคาจะแพงหน่อยนะครับ แต่ว่า เนื้องานจะดีกว่านะครับ หัวลูกก็นี่ครับ หัวนูนปาด หัวนูนตัดครับ หัวตัด น้ำมันก็ 95 ครับ นี่ เบ้าฝา ก็อันนี้ท่อมันอั้นนะ สีมันก็เลยไม่สวย นะครับ แล้วก็แรงดันปั๊มติ๊กต่ำด้วย ก็เลยเหมือนจะร้อนนะครับ รถร้อน แต่ไม่แก๊กนะครับ นี่ฝั่งขัด ข้อเหวี่ยงโยกได้ซ้ายขวาได้นิดเดียวนะครับ นิดนึง เริ่มแล้วครับ <laughs> ใช้อีกสักพักก็น่าจะได้ผ่านะครับ พอดีการดังพอดีครับ นี่ปั๊มน้ำมันเครื่อง NK ครับ ใช้ดีอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เขาไม่ได้จ่ายนะครับ แต่ก็ใช้ทุกคันนะครับ รถในบ้าน ใช้ทุกคันเลยที่ทำเครื่องนะครับ ของ NK นะครับ วันนี้อันนี้คันนี้ก็ปัญหาท่อนหัวไม่มีชุดหัวไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีปัญหาผิดปกติอะไร ไม่มีควันไม่มีการ รั่วซึมแล้วก็ผิดปกติอะไรนะครับ จุดหัวจะมีแค่ว่า จุดขัดนะครับ จุดขัด ไม่รู้ว่า ตอนประกอบหรือเปล่านะครับ หรือว่ามันเข้าไปเองนะครับ นี่ เห็นไหม ผมก็ไม่แน่ใจ <laughs> แต่พูดถึงถ้ามันเข้าไปมัน น่าจะเป็นเศษอะไรสักอย่างนะครับ ทำให้ คลัตช์เป็นรอย นะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้ มีผล นิดนึงนะครับนี่เห็นไหมแตกเลยครับคัดแผ่นคลัตช์แตกตัวหนึ่ง ก็ แล้วก็แผ่นเหล็กก็มีปัญหาครับ เพราะว่าน่าจะ นี่ครับเห็นไหมเป็นรอยดำๆนะครับ นี่เห็นไหม มันจะออกตรงนี้ก็ดำตรงนี้ก็ดำก็คือมันเหมือนมันจับไม่เสมอกันนะครับ ซึ่ง ทำให้คลัตช์ลื่นนะครับ อันนี้เสมออยู่นะครับ แต่ว่าเราก็จะทำการ ขัดกระดาษทรายไปเลยนะครับ แผ่นคลัตช์ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับนี่ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนนะ เปลี่ยนได้ประมาณพร้อมกับทำเครื่องก็ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ แผ่นคลัตช์เทนะครับ แล้วก็คลัตช์ก้อนก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าจานคลัตช์ JD คลัตช์นะครับ JD คลัตช์ก้อนมันเป็นรอยเยอะแล้วครับ มันกินไม่เสมอนะครับ ก็ทำให้คลัตช์ลื่นพวกเวลาออกตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็กำลังเอาไปเปลี่ยนอยู่นะครับ เปลี่ยนย้ำใหม่ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะครับ ต้องรอชมย้ำใหม่ ถ้าไม่ได้ย้ำใหม่ก็น่าจะได้ซื้อยกชุดนะครับ ของเทนะครับ ก็ฝั่งคลัตช์มีปัญหาแค่ ลื่นเฉยๆนะครับ แล้วก็เนี่ยปัญหามันก็ พวกแผ่นเหล็ก นะครับ เดี๋ยวทำการแก้ไขนะครับ แล้วก็แผ่นคลัตช์นิดนึงนะครับ ไม่มีปัญหาหรอกครับตัวนี้ แล้วก็ คลัตช์ก้อนหน้านะครับ ทำการแก้ไขใหม่ไม่ให้มันลื่นนะครับ ยังไม่รู้ว่า <laughs> อยู่นี่มันจะมีที่เปลี่ยนไหมนะครับ มันจะเปลี่ยนได้ไหมนะครับ เปลี่ยนชามใหม่ครับ แต่ ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็น่าจะใช้ได้ใช้ไปก่อนนะครับ ตั้งคลัตช์เอานะครับ แต่ไม่รู้จะหายหรือเปล่า เพราะว่า มันเป็นคลัตช์ก้อนหน้าคลัตช์ส่งกำลังด้วย ตัวส่งกำลังด้วยครับ ต้องรอดูครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะก็ประมาณนี้ครับ พวกชุดคลัตช์ก็งานแบบ ผมว่าชุดคลัตช์นี่ ผมว่า ถ้าเป็นลูกใหญ่ๆนี่ทำยากนะครับ มันงานละเอียดจริงๆนะชุดคลัตช์งานละเอียดอ่อนนะครับ มันต้องมีระยะของมันนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกเล็กๆอย่างนี้ก็จับเปลี่ยนก็ง่ายอยู่ครับ ของผม110ลูก56นี่ชุดคลัตช์ยังไม่จบเลยครับ สงสัยจะได้แปลงใส่คลัตช์125 คลัตช์ดื่มมาไม่อยู่ครับ นี่ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ